ใจเหลือกันเป็นใจบ่เว้า เบาน้อง เปียงจังจ่าบ่เอานางเพชรเฉลิมเพียงจังเว้า ขันบ่เอาเพียงจังว่ามาตัวนางให้ของเธอ จนเป็นบ้า ห่วงสะเพอ ย พี่ปอนเอ้ย
พนังเอ้ยขั้นบ่ฮักพี่บ่เบาขั้นบ่เอาไอบ่ว่า รับฝ่าผ้ากระรับใดไฟไหม้กระรับเอา ความหนักความเบานั้นเขาสุเมนเป็นขั้นสั่งเอาแผ่นดินมาโตนเอาฟ้ามาสั่งซา ยังบ่ปานขวัญตานี่นางเฮียงหวันอายขึ้นได้เดียนหงายแจงใจพี่ไส้นี่คิดทำความมักมากเกิดขึ้นแสนสั้นปันสมอง เห็นผู้สาวแล้วต้องคิดความแต่ความหักความสมัครในกามปอมปะไว้ใจกุมพ่อปันไฟสุมใหม่ในหัวใจบ่เตี้ยงต่อ ขอแต่ได้พบพ่อ สาวน้อย กาเมียนบุญเนื้อสาวน้อยกาเมียนบุญเนื้อ ละนาง
โอ้นอดอกพี่เอ้ยกันเป็นศาสตร์ก่อนพุ่นสองเก่าเฮาเคยเป็นผัวเมียกันเอ้ยเกี่ยวดองมาถึงสู่สาวพนังยังบ่รู้ในใจชายหวังหยังแน่ แต่ว่าทางอีน้องเปิดป้องทางระหว่างทาง นอดอกพี่เอ๋ยนอพี่เอ๋ย ปากเจ้าสิสมบ่นออายหรือใจสมดังบักนาวหรือว่าเอาความข้าวล่าขี้ดอกมาเบาหวังแค่เอานั่งซอนไปห่วมนอนเตียงบอนแต่ว่าใจอายตอนมีเมียแล้ว จังมาตัว ว่าจังไหนเนาะเสี่ยวยี่หลีอยู่บ่เป็นตะไลกันบ่พี่น้องเอ๋ยบัดนี้ ระหว่างหมอลำฝ่ายยิ่งกับหมอลำผู้ใส่เกี่ยวกันแล้วเป็นตะไลกันต่อบอจังคอยทะร้อยอีพี่นาให้พี่น้องค่อยติดตามไปเด้อจังทะเลาะอีพี่นา สาวคำนั่งเพชรลากับปังปอนอายดาวเหนือสิได้กันบ่ ให้พี่น้องค่อยรอ ลำนิท่านภาคเกี่ยวพญาย่อยใส่กัน ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจต่อบทแสดง สาวพนังคำเพียงสิไว้ไปลาไว้สิขอลงลาไว้กับปอนใจ อาย พี่ อีพี่นาจังคอยล้ำไม่น้องพี่ให้พะลุงแม่ป่าคอยท่าดอกเบิงชม น้อง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
ชวนมา